สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาสร้างสิ่งก่อสร้างกันนะครับด้วยรถก่อสร้างนะครับนี่คันนี้คือคันแรกนะครับจะมาช่วยก่อสร้างกันครับเราจะมาขนดินนะครับขนทราย นี่ รถสีแดงนะครับสีแดงรถตักดินขุดดิน แล้วนี่ก็รถเครนนะครับรถเครนช่วยอะไรได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่รถดัมนี่อันนี้รถโม้ปูนนะครับอืมมา อันดับแรกเอานี่มาเลยบุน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  นี่ เราก็จะมาตักดินกันนะครับ ถอยมาพูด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  ตักดินอย่างนี้นะครับ ตักดินตักดิน พูนโอ้ตักทีเดียวเลยครับเยอะๆเลย นะครับตักดิน ไปนะครับวิ่งมา นี่เทลง นี่วันนี้จะมาสร้างอะไรเรามาสร้างเครื่องบินนะครับนี่ นี่รถนี่ก็คุยดันดินมาดันดินมา นี่รถโม้ปูนดันดินมานะครับเรามาทำเครื่องบินกันดูนะครับจะทำสำเร็จหรือเปล่านี่ แล้วเราก็ทรายใส่เข้าไป อืม อืมนี่ดูนะครับจะเป็นเครื่องบินแล้ว หนึ่งสองสามชิด อืม ดูกันใกล้ๆนะครับ หนึ่งสาม แทนโอ้โหเป็นเครื่องบินนะครับนี่เรามีปลาด้วยอ่ะสร้างแค่นี้ไม่พอลองสร้างนี่ด้วย สร้าง เขาเรียกว่านะม้าน้ำนะครับ ดูนะครับม้าน้ำ เป็นยังไงครับม้าน้ำแทนแทน แฟนโอ้โหนี่นะครับสร้าง สิ่งก่อสร้างสำเร็จนะครับนะสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย